นี่คือนาฬิกา micro brand อีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ผมว่ามีความน่าสนใจแล้วก็มี character ที่ unique มากๆนะครับนี่คือแบรนด์ Feynman จากสิงคโปร์นะครับซึ่งต้องบอกว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะแล้วก็ต้องบอกว่าขายดีมากนะครับขายดีจนตอนนี้แทบไม่เหลือของละนะครับใครอยากได้ต้อง pre-order เอาละยังไงวันนี้มาดู detail กันว่าเรือนนี้เป็นยังไง
คลิปนี้สนับสนุนโดย Time Zone กล่องหมุนนาฬิกาอัตโนมัติที่ได้ทั้งความสะดวกและความสวยงาม จำลองการเคลื่อนไหวพร้อมปรับการใช้งานได้อย่างละเอียด มาตรฐานระดับสากลและให้คำแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญ
คิดถึงกล่องหมุนเมื่อไหร่คิดถึง Time Zone
สอบถามรายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description
ก่อนอื่นต้องเล่าก่อนนะครับว่า Feynman เนี่ยคือหนึ่งในแบรนด์ที่จริงๆก็มีนาฬิกาก่อนหน้านี้หลากหลายรุ่นแล้วนะครับคือน่าจะมีประมาณสัก สี่ห้า คอลเลคชันละแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งเปิดตัวมาล่าสุดโดยนาฬิการุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่มีความวินเทจมากนะครับแล้วก็มี character ของความเป็นแบรนด์ Feynman เนี่ยอยู่แบบครบๆเลยอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะคือ Feynman จะเป็นแบรนด์ที่ชอบทำนาฬิกาแนวย้อนยุคนะครับแล้วก็จะเป็นการย้อนยุคที่ไม่ใช่แค่ทำตามกระแสทั่วๆไปหรือว่าทำตามดีไซน์ที่คนเคยเห็นแบบคุ้นหน้าคุ้นตากันอะแต่ Feynman เนี่ยเขาจะมีความใส่แบบ detail ทั้งหลายนะครับเช่นพวกสไตล์การออกแบบเข็มนะครับหรือว่าการทำพวกเข็มวิที่มันมีความโค้งๆแหลมๆแบบนี้นะครับคือแบบ character ในแต่ละรุ่นเนี่ยเขาจะชัดเจนมากๆซึ่งรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า Feynman Q นะครับเป็นรุ่นที่ sizing เนี่ยกำลังเล็กๆเลยแล้วก็ตอนนี้ผมเชื่อว่ามันอยู่ในช่วงที่นาฬิกาทรงเหลี่ยมๆหรือว่าทรงที่มีความ unique แตกต่างกับวงกลมทั่วๆไปอ่ะกำลังได้รับความนิยมเลยนะครับก็เรียกว่าเปิดตัวได้ถูกจังหวะมากๆก็เลยไม่แปลกใจที่ทำไมถึงขายดีมากๆเลยแบบนี้นะครับโอเคมาดู detail นาฬิกากันโดยละเอียดกันเลยดีกว่านะอันดับแรกหน้าปัดก่อนเลยนะครับคือผมว่าปีสองปีนี้หลายๆคนน่าจะเริ่มเห็นเทรนด์การใช้พวกหินทั้งหลายอ่ะมาทำหน้าปัดนาฬิกากันเยอะมากๆซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าการใช้หินทั้งหลายมาทำหน้าปัดเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างทำได้ไม่ยากมากสำหรับแบรนด์นะครับคือมันเหมือนแบบเป็นอาวุธลับในการโกงการทำนาฬิกาประมาณหนึ่งนะเพราะว่าหินน่ะมันมีความสวยเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแล้วก็เวลาเราเอาหินมาแล้วก็เอามาตัดให้มันเป็นแผ่นบางๆอ่ะซึ่งโอเคอาจจะต้องระวังในการตัดนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะแตกหักง่ายใช่ไหมครับแต่ว่าด้วย texture ของหินทั้งหลายเนี่ยพอมันตัดปั๊บมาทำหน้าปัดนาฬิกาปุ๊บเนี่ยมันสวยเลยนะครับดังนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่หลายๆแบรนด์ในปัจจุบันเนี่ยมีการเอามาใช้กันเยอะมากซึ่ง Feynman เนี่ยก็เห็นว่ากระแสนี้กำลังมาพอดีเลยนะครับก็เลยออกนาฬิการุ่นนี้ออกมาด้วยโดยหินของเรือนนี้เนี่ยก็คือหิน turquoise นั่นเองนะครับเป็นหนึ่งในหินที่ผมชอบมากเลยเพราะว่าสีเขาอ่ะมันมีความฟ้าแล้วก็มีการแทรกพวกแร่ธาตุต่างๆนานาที่แบบมันดูสวยงามดู clean มากๆอ่ะคือมันเป็นหินที่ดูไม่รกอ่ะอย่างตระกูล lapis อย่างเงี้ย lapis มันเป็นหินที่มันดู detail เยอะมันดูแน่นมันดูรกใช่ไหมครับบางคนอาจจะไม่ชอบนะหรืออย่างพวกหินต่างๆเช่นตระกูล tiger eye หรืออะไรแบบเนี้ยมันดูมีความ detail เยอะมาก malachite อย่างเงี้ยโอ้โหลายเยอะเลยนะครับแต่ว่า turquoise เนี่ยคือหินที่มันดูละมุนมากแล้วก็สีมันดูสบายตามากเลยนะต้องยอมรับว่านี่คือหนึ่งในนาฬิกาที่สีสันมันดูแล้วแบบนวลตา ดูแล้วมองได้ยาวๆแล้วก็สีมันสว่างคือสีมันดูละมุนอะซึ่งจริงๆเขาจะมีซีรีส์อื่นด้วยที่เป็นหินต่างๆนานานะครับหลากหลายรูปแบบเลยแต่ว่าผมเนี่ยเลือกเอา turquoise มาก่อนเลยเพราะว่าผมชอบหินประมาณนี้มากๆอยู่แล้วนะครับหน้าปัดก็แบบมาแนว clean ๆเลยไม่มี marker อะไรเลยนะครับ marker ก็จะมีแค่ของเข็มวินาทีด้านล่างนี่แหละที่มันจะเป็นแบบ small second จะมีการใช้ภาษาจีนเข้ามาบนหน้าปัดนะครับด้านบนเนี่ยก็เป็นเลขหกสิบนะครับด้านล่างก็สามสิบนะเป็นภาษาจีนแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเข็มวิเนี่ยมันจะค่อยๆขยับทีละหนึ่งวิดังนั้นนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องควอตซ์นั่นเองนะแต่ว่าจะเป็นเครื่องควอตซ์ของฝั่ง Swiss นะก็คือเครื่องรอนด้าจะไม่ใช่ควอตซ์แบบญี่ปุ่นทั่วไปนะครับถือว่าเป็นเครื่องที่แบบโอเคตามชื่อชั้นมันก็จะดู high กว่าดูแบบมีความน่าเชื่อถือมากกว่าเครื่องญี่ปุ่นทั่วไปแต่ว่าในการใช้งานจริงเครื่องควอตซ์มันก็ไม่ได้ต่างอะไรขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการใช้เครื่องควอตซ์ที่ค่อนข้างมีคุณภาพแล้วกันนะสบายใจได้นะครับควอตซ์ Swiss อะไรประมาณนั้นส่วนตัวทรงเคสเนี่ยถือว่า unique มากจริงคือปกติเวลาเราเห็นนาฬิกาทรงเหลี่ยมเนี่ยมันจะเป็นทรงที่แบบก็โค้งๆไปตามธรรมชาติอะไม่ได้มีการเว้าอะไรมากใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยมันจะมีทั้งส่วนที่มันโค้งแล้วก็ส่วนที่มันเว้าแล้วก็มีการทำมุมที่มันจะแหลมก็ไม่แหลมแล้วก็คือ shape มันจะดูมีความไหลไปมาดูลื่นมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นทรงที่แบบ unique มากเลยอะซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะทำให้หลายๆคนเห็นครั้งแรกปั๊บเนี่ยดูไม่ค่อยคุ้นเคยกับทรงนาฬิกาประมาณนี้นะคือจะดูแล้วแบบอืมมันไม่คุ้นชินตามากๆเลยนะครับแต่ว่าใช้ใช้งานไปเนี่ยเพื่อนๆจะเริ่มรู้สึกว่ามันจะชินมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เราจะไปโฟกัสที่ตัวหน้าปัดของนาฬิกาเรือนเนี่ยซะมากกว่าตัวทรงเคสข้างนอกดังนั้นความสนใจเรามันก็เหมือนจะแบบโดนแบ่งไปนิดนึงนะครับจากตัวเคสแล้วก็จากตัวหน้าปัดคือแบ่งๆกันไปเวลามองภาพรวมก็ถือว่าโอเคดูละมุนดูเข้ากับตัวหน้าปัดด้านในดีแล้วก็อีกหนึ่ง detail ที่ผมชอบมากเลยคือด้านข้างเนี่ยเขาจะมีการใช้ขอบแบบเหมือนขอบเหรียญนะครับซึ่งเราจะเจอได้บนนาฬิกาวินเทจหลายๆเรือนนะที่จะมีการใช้ detail พวกนี้ซ่อนอยู่แล้วก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูมี layer ดูมีการประกอบชิ้นงานที่มันไม่ใช่แค่ตัวเรือนเรียบๆแบบทั่วๆไปอ่ะตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูมีลูกเล่นแล้วก็ดูมีราคามากขึ้นเยอะเลยนะครับส่วนฝาหลังก็ปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็มีเขียนแบบ motto สโลแกนไว้นิดนึงว่า it takes courage to be different be yourself นะครับก็คือประมาณว่ามันต้องใช้ความกล้ามากๆเลยนะที่จะแตกต่างอะไรประมาณนี้นะซึ่งผมว่ามันเข้ากับคอนเซปต์แบรนด์มากเพราะว่า Feynman เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ดูปั๊บมันก็คือต่างจริงๆอะแต่ว่าแน่นอนความต่างที่มันมากเกินไปเนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วแบบมันต้องมีคนที่ไม่ชอบอะนะครับดังนั้นทางแบรนด์เนี่ยก็ต้องเรียกว่าใช้ความกล้าที่จะเป็นตัวเองมากๆในการนำเสนอความแตกต่างแบบนี้ออกมานะครับซึ่งก็แน่นอนถ้าเกิดใครเห็นและชอบเนี่ยก็จะชอบมากไปเลยนะแต่ก็จะมีบางกลุ่มแหละที่เห็นแล้วแบบทรงนาฬิกามันดูอาจจะยังไม่ใช่สไตล์นะครับอาจจะยังไม่ค่อยถนัดแนวๆนี้เท่าไหร่อ่ะอันนั้นก็เข้าใจได้นะครับแต่สำหรับผมอะตอนแรกต้องยอมรับว่าผมไม่ได้เห็นและถูกชะตาตั้งแต่แรกนะแต่ว่าเหมือนเขาเลือกหน้าปัดได้ลงตัวมากๆกับทรงแบบนี้ทำให้แบบมันเฉลี่ยกันได้ดีนะครับก็ทำให้ภาพรวมผมแบบใส่ได้สบายเลยนะแล้วก็ sizing มันดีมากด้วยเนี่ยวัดขนาดออกมาเนี่ยมันประมาณสักสามสิบสี่มิลนะครับไซส์ก็ถือว่าโอเคนะส่วนความหนาเนี่ยบางแน่นอนอยู่แล้วนะครับเจ็ดมิลถ้วนส่วน lug to lug เนี่ยก็น้อยพอๆกันเลยนะครับ สามสิบ สิบเก้า มิลเท่านั้น เป็นนาฬิกาที่ใส่สบายแน่นอน ส่วนน้ำหนักก็เบามากนะ สี่สิบ กรัม โหเบาแบบเบาอย่างกับ Swatch บอกเลย ส่วนตัวสายเนี่ยก็เป็นสายหนังวัวนะครับ แต่ว่าปั๊มลายจระเข้มา ซึ่งเป็นลายจระเข้ที่แบบมีการใช้ตาแบบเหมือนตาใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็ไม่เห็นพวกลายแนวที่มันวิ่งไปตามสายอ่ะนะครับ คือจะเป็นลายของขวางแบบนี้ไปเลย แล้วก็จะมีลายเยอะๆฝั่งนี้ ซึ่งก็เป็นลายที่ผมว่าจริงๆอ่ะผมไม่ได้ชอบแนวๆนี้นะ คือเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าผมไม่เคยมีนาฬิกาที่เป็นสายแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ แต่ว่าเรือนนี้อ่ะคือมันต้องใช้ลายเนี้ยมันถึงจะเข้าอ่ะนะครับ เพราะว่านาฬิกาทรงมัน unique มากอ่ะ ดังนั้นถ้าเกิดจะมาใช้สายทั่วๆไปเป็นสายหนังเหลี่ยมๆนะครับ ทรงเรียบๆหรือว่าเย็บด้ายธรรมดา ผมว่าแบบมันจะดูไม่สุดอ่ะ แต่อันเนี้ยคือแบบเฮ้ยพอมันเจอกับสายแบบนี้ปั๊บทรงเคสมันดูแบบไปด้วยกันได้เฉยเลยนะครับ เพราะว่าลายของตัวสายอ่ะมันก็มีความ unique มาเจอทรงเคสที่หน้าตามันก็ unique แล้วก็หน้าปัดด้านในมันก็ unique แตกต่างอีกอ่ะมันก็เลยเป็นตามสโลแกนเขาว่าเลยนะครับ คือแบบมีความแตกต่างจริงๆอ่ะตาม motto ของเขาเลย ซึ่งก็ทำให้ภาพรวมเนี่ยมันก็คนข้อมือเล็กจะชอบแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะข้อมือผม ห้าจุดเจ็ดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่จุดห้า เซนนะครับ ผมใส่รูที่สองจะด้านในนะ ดังนั้นคนข้อมือประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วทั่วเนี่ยก็ยังใส่ได้นะครับ แล้วก็ buckle เนี่ยก็ยังมีความแตกต่างเลยนะ ผมชอบนะ ตรงที่เขาแบบไม่พยายามจะใช้พวกชิ้นส่วนที่มันเป็นแบบ common part อะเพราะว่านาฬิกา micro brand หลายๆแบรนด์อะเวลาแบบต้องมาเลือกชิ้นส่วนที่มันแบบเป็นชิ้นส่วนรองๆ อย่างเช่นพวก buckle อะไรแบบเนี้ยหลายๆแบรนด์ก็จะเลือกใช้ buckle ที่หน้าตามันเหมือนกับทั่วๆไปที่มันราคาแบบไม่ได้แพงมากเป็น common mold ที่โรงงานทำมาไว้อยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วก็สกรีนโลโก้ลงไปง่ายๆ แต่ว่า Feynman เนี่ยก็คือใช้ buckle ที่หน้าตาดู unique ไปเลยนะครับแล้วก็ดูเข้ากับตัวเรือนมากเลยนะครับอันนี้ก็ชื่นชมเลยนะ โดยที่ตัวสายเนี่ยก็เป็นขนาด lug size สิบแปด มิลนะครับตรงนี้กว้าง สิบแปด มิลนะไซส์ก็จะเล็กกว่าปกติทั่วไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าเข้ากับนาฬิกาดีแหละนะครับคือนาฬิกาไซส์แบบนี้ใส่สายประมาณนี้ก็เหมาะสมละเนี่ยอยู่บนข้อนะครับเพื่อนๆ ชอบมากเลย คือแบบสีดูลงตัวมาก คือผมชอบโทนนี้มากอย่างบอกไม่ถูกเลยนะ ทีแรกผมไม่เคยมีนาฬิกาที่เป็นหิน turquoise เลยนะ แต่ว่าพอเรือนนี้มาปั๊บเนี่ย จากสีสีที่เขาเปิดตัวมาเนี่ย ผมจิ้ม turquoise อย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วก็เขาจะมีdetail หนึ่งที่อยากให้ดูด้วยนะ อันนี้เป็นกิมมิคที่ซ่อนไว้แบบน่ารักมากเลยก็คืออย่างตัวเข็มเขาเนี่ย มันจะเป็นเข็มที่รูปทรงเนี่ยเหมือนกับพวกงูนะครับ มีความลื่นไหล มีความแบบโค้งๆ แล้วก็เวลาเราหมุนเข็มไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเห็นทรงเข็มแบบมันเป็นทรงที่มีความยึกยือยึกยือแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเข็มมันมาประจบกันอะแบบอย่างเงี้ย มันจะมีจังหวะที่เข็มมันตีเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซึ่งแบบเออแบบมันเจ๋งมากเลยนะ ซึ่งอันนี้เป็นความตั้งใจของแบรนด์นะที่แบบจะเหมือนซ่อนตัวเข็มอะให้มันกลายเป็น layer เดียวกันแบบเป็นก้อนสี่เหลี่ยม สาม ก้อนแบบนี้ ซึ่งก็เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างจะดูแตกต่างมากๆนะครับ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเข็มมันต้องมองงอๆแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมันแบบสามารถหมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็จังหวะที่เข็มมันซ้อนกัน มันจะมีการเล่น layer กันก็โอเค เจ๋งมากนะครับ อันนี้เป็นกิมมิคที่ดีมากเลย ถือว่าเท่ดีนะครับ โดยภาพรวมหลังจากที่ใช้งานเรือนนี้มาน่าจะ เกือบเดือนแล้วมั้งนะครับผมได้เรือนนี้มาแบบพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็ใส่บ่อยพอสมควร ก็รู้สึกว่าเป็นนาฬิกาที่ใส่สบายดี แล้วก็เรื่องรูปทรงเนี่ยอย่างที่หลายๆคนเห็น ผมเชื่อเลยว่าต้องมีคนที่เห็นปั๊บแล้วแบบอืมไม่ได้รู้สึกว่าถูกใจทรงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าผมกล้าพูดนะว่าจะมีไม่น้อยเลยที่แรกๆอาจจะเฉยๆแต่ว่าพอใส่ไปปั๊บเฮ้ยมันติดข้อมากเลยแล้วมันใส่สบายมากแล้วก็เวลามันเล่นกับแสงอะเวลาเอาไปแบบ outdoor อะมันเป็นการเล่นแสงที่เราไม่ค่อยได้เห็นทรงแบบนี้บนนาฬิกาทั่วไปเท่าไหร่อะแล้วก็เราจะชินกับมันมากขึ้นแล้วก็จะยอมรับกับรูปทรงแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เซอร์ไพรส์ผมมากเลยนะเรียกว่าเอาไปเอามาเนี่ยจากเฉยๆอ่ะกลายเป็นชอบมากกว่าที่คิดเยอะเลยเวลาใส่ไปพักหนึ่งนะครับใครที่กำลังมองหานาฬิกา micro brand ที่รูปทรงแบบแตกต่างไปเลยแล้วก็กำลังอยากได้นาฬิกาพวกหน้าหินทั้งหลายซึ่งตอนนี้กำลังฮิตมากๆในราคาที่แบบย่อมเยาย่อมเยาแล้วก็สายหนังคุณภาพดีๆนะครับผมว่า Feynman Q เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แบบน่าใช้งานมากนะสำหรับสายนาฬิกาหน้าหินนะครับโดยราคาของเรือนนี้เนี่ยจากบนเว็บไซต์ของ Feynman นะก็จะราคาประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับก็ตามค่าเงินที่เขาจะคูณไว้ซึ่งเวลาเราซื้อเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยโดนภาษีภาษีเข้าไปก็ตีว่าประมาณเกือบเกือบ สองหมื่น ซึ่งก็ถือว่าราคาดีกว่านาฬิกาตระกูลหน้าหินในละแวกใกล้ๆกันนะครับซึ่งแน่นอนมันจะมีหลายแบรนด์มากที่ทำตอนนี้ที่เป็นหน้าหินไซส์เล็กๆทรงเหลี่ยมๆซึ่งราคาเขาก็จะแบบประมาณ สองหมื่น up up สองกลางสองปลายอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ถือว่ายังไม่ข้าม สองหมื่น นะถือว่ากำลังดีเลยนะครับใครที่อยากได้ก็ลองไปตามซื้อกันได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับนาฬิกาน่าสนใจมากถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าจับตามองสุดๆนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ